สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเพิ่มวิดีโอที่เราชอบไว้ในรายการโปรดแอป TikTok อันดับแรกนะฮะเราก็เข้าไปที่แอป TikTok ครับ ปึ๊บ เมื่อเราเจอวิดีโอที่เราถูกใจแล้วนะครับเราอยากจะเก็บเอาไว้ในรายการโปรดให้คุณผู้ชม แตะไปที่ลูกศรชี้ไปด้านขวาตรงนี้ครับนี่ฮะ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะแถบด้านล่างตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนหาในส่วนของ เพิ่มลงในรายการโปรดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คืออันนี้ นะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปรอยหยักด้านล่างตรงนี้ครับเราก็แตะเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมแตะไปที่โปรไฟล์ของเราด้านล่างขวามือ ปุ๊บ เมื่อเราเข้ามาที่โปรไฟล์ของเราแล้วนะครับให้มาแตะตรงนี้ฮะรูปสี่เหลี่ยมที่มีรอยหยักด้านล่างครับ ปุ๊บ นี่ครับวิดีโอที่เราชอบเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราทำการมาเก็บไว้ใน ส่วนของรายการโปรดของเราแล้วนะครับเราสามารถที่จะเปิดได้ดูตลอดเวลานะครับผมแล้วก็เวลาเราอยากดูก็เปิดเข้าไปตึ๊บ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเค back กลับ ปึ๊บ กรณีที่เราอยากจะลบทิ้งนะครับในส่วนของวิดีโอที่เรามาเก็บไว้ในรายการโปรดเราก็แตะเข้าไปครับนะเราก็แค่แตะเข้าไปเลยปึ๊บ หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วแตะค้างที่วิดีโอนะครับแตะค้างเลยปึ๊บ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราแตะในส่วนของนี่ฮะเอาออกจากรายการโปรด เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็ back กลับ ปึ๊บ จะเห็นว่ายังมีวิดีโออยู่นะครับนะ โอเคตรงนี้ไม่เป็นไรเราก็ back กลับไปหนึ่งครั้งครับนะ back ออกไปเลย แล้วก็เข้าไปดูใหม่อีกครั้งนะครับตอนนี้ยังอยู่ในรูปหน้าโปรไฟล์ของเราอยู่นะฮะ เราก็เข้าไปดูที่นะฮะที่จะเก็บที่เป็นรายการโปรดนั่นเองสี่เหลี่ยมรอยหยักด้านล่างแตะเข้าไป จะเห็นว่าวิดีโอที่เราเก็บเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับได้เราทำการลบออกไปแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีเพิ่มวิดีโอที่เราชอบเก็บไว้ในรายการโปรดนั่นเองนะครับรวมไปถึงการลบออกด้วยนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ